วันนี้อาจจะพาน้องแตงอ่อนมาเบิ่งรถไฟฟ้าเด้ น้องแตงอ่อนเคยเห็นรถไฟฟ้า มีล้อบ่
อืมไม่เคยจ้ะ
บ่เคย
บ่เคยจ้ะ
อ้าวสบายดีน้องแตงอ่อน
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับกับช่องแตงอ่อนสาวเราจ้าอ้าวไม่ใช่ละช่องไอ้บอม
บ่มีเสียงบ่มีเสียงบ่มีเสียง
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มา
ไอพูดไม่สิหรือว่าเอาตรงนี้เลย
เบาโลดเบาโลดธรรมชาติธรรมชาติมาเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะ
เนี่ยล่างรถเนี่ย
เอาเลยใช่ไหม
เห็นป่ะเอาเลย
สบายดีใช่ไหม
สบายดีไหมรอบนึง
โอเคสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับกับสู่ช่องแตงอ่อนสาวเราจ้าอ้าวไม่ใช่แล้วช่องไอ้บอลเลย
โอ้โห
<laughs> ช่องไอ้บอลแล้วจ้า
FC ว่าไอ้สองคนเนี่ยเป็นกันดูดูดิล่ะเอาวะ
เพราะว่าเราเป็นแฟนกันเหรอจ๊ะ <laughs> หยอกหยอกไม่ใช่อ้าวตก อืม
เนี่ยวันนี้อ้ายสิพาน้องมานั่งรถเนี่ย
อ๋อ
รถแล่นอยู่บนท้องฟ้าเนี่ย รถมีล้อเนี่ย
เหรอรถแบบนั้นเหรอคะ
ฟังนะ ฝั่งนั้นจะเป็นรถไฟฟ้า
อ๋อ
BTS จากสถานีสนามกีฬานะไปบางหว้า แต่ว่าเรารอว่านู่นมาแล้วของเรามาแล้วมาแล้วนู่นเห็นไหมไกลเห็นไหมไกล
อ๋อ อันนี้เขาจะเอาเปิดไหมเหรอ
หืม
เขาจะเอาเป็นรถเปิดไหมเหรอ ทำไม
ก็เปิดมานานแล้วนะเปิดมาตั้งแต่ห้างไอคอนสยามเปิดเนี่ย
เอ้า บอ ทำไมถึงวิ่งช้าช้า
คือความเร็วอ่ะจะวิ่ง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าจุดที่โค้งๆอ่ะก็จะค่อยๆเลี้ยวเพราะว่าเป็นรถที่มีล้อยางมัน
อ๋อ
รถก็จะวิ่งค่อยๆขยับขยับแต่ว่าช่วงทางตรงเนี่ย 80 กิโลเมตรน่าวิ่งนะ
ไหนไหนไหน
เพราะฝั่งนี้ฝั่งนี้
อุ้ยแต่ทำไมแบบเขาเรียกอะไรอ่ะทำไมเลี้ยวอันรางมันเล็กจังขนาดเนี้ย
ไปฝั่งนี้
มันไม่ล้มบ่
คือเป็นรางเบาข้างหน้าเป็นรางเบาแต่ว่าตรงข้างๆก็จะเป็นทางคอนกรีตเหมื
อ๋ออ๋อโอเค I get it โอเค
อนวิ่งตามคอนกรีตอะ
อ๋อมันก็คล้ายๆแบบเขาเรียกอะไรรถบัสอย่างเงี้ยปะ
ฮะ <laughs>
เออ <laughs> หนูยังไม่เห็นเลย <laughs> ดูกันดูกัน
มาแล้วมาแล้ว
อ๋ออันนี้ก็คือแบบเป็นรถไฟฟ้าที่แบบเข้าไอคอนสยามโดยตรงเลยใช่ไหม
จะผ่านก็จะเป็นสถานีไอคอนสยามก็จะมี 2-3สถานี
อุ๊ย อ๋อเหรอคะ เอ้ยขอถ่ายคลิปหน่อย
นี่ น้องแตงอ่อนได้เห็นรถไฟฟ้าแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม
หุย
นี่แหละคือความแปลกใหม่
หนูไม่ทันแล้วจ้าหนูไม่ทันแล้วจ้า
นี่แหละคือความแปลกใหม่ เห็นไหมมีสองสายวิ่งตัดกันเนี่ยเป็นรถไฟฟ้าสายสีทองนะน้องแตงอ่อนนะ
อ๋อ
เห็นไหมมีล้อเห็นไหมมีล้อเห็นไหม
โอ้อุ้ยมีล้อจริงด้วยอุ้ย ว้าว
เป็นได้เป็นได้ เราขึ้นไปเราจะไปอยู่ข้างหน้านะเราจะได้เห็นวิว
โอเคได้เลย
สวยบอสวยบอ
อืมสวยจ้า
นี่เลยเรามาข้างหน้าเลย
อ๋อ
กลางคืนก็จะมองไม่เห็นในกลางคืน ไปถ่ายรูปไปกันได้ไหม วันนี้กับน้องสาวนะน้องสาวจ้า น้อง
หุยไอซึ่งวันนี้หนูไปสถานีMRT ใช่ปะหนูไปบางซื่อหนูไปถ่ายคลิปแล้วตอนหนูรู้สึกว่าหนูงงมากเลยซัลมอนอะไรไปทางไหนหนูไม่รู้จักข้อมูลเลยซึ่งหนูไปดูข้อมูลมาแล้วแต่หนูไม่เข้าใจหนูก็เลยบอกว่าเออไว้วันหลังชวนไอโบมาดีกว่า
สถานีกลางบางซื่อ
ใช่หนูไม่รู้
อ๋อ
<laughs> มึนตึบเลยอะแบบหนูไปหาข้อมูลมาแล้วแต่หนูไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจคือยังไง
มันกว้างไหม
อ๋อมันกว้างไอ้ก็มันกว้างเนี่ย
<laughs> ใช่หนู
ล่าสุดไหนก็ไป
อ๋อโอเคเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวส่วนไอไปไออธิบายน่าจะเข้าใจอยู่ซึ่งไปอ่านข้อมูลหนูว่าไม่น่าจะเข้าใจหรอก หนูก็เลยถ่ายแบบเออนิดๆหน่อยๆก็เลยแบบเออไม่เอาดีกว่ากลัวแบบข้อมูลมันผิดเพี้ยนนี้หนูก็เลยแบบถ่าย
<laughs> นี่มันนี้ขอย้อนกันมันนี้น้องแตงอ่อนคือแต่งตัวน่ารักแต่เนาะมันนี้
นี่เป็นดอกไม้จ้า
ไอ้เดี๋ยว มือกล่องมาใช้มือกล่องมาเนี่ย
มือกล่อง
เอาไปเร็วไปเร็ว
เอ้ยไปแล้วอ้าว ทำไมทำไมยอมไปที่เดิมอ่ะ
เอาก็รถ
เออทำไมถึงบอกไปทางนั้นอ่ะ
ก็มันจะสุดสายที่นี่
อ๋อ
คือจุดเริ่มต้นคือจุดเนี้ยเป็นจุดที่สุด
โอ
สายนะ
้
จะวิ่งไปเจริญนครไปคลองสานเนี่ย
ย อุ้ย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 ไฟ
เสียดายเนาะมากลางเว้นนะมากขึ้นเนาะ ถ้ามากลางเว้นก็จะเป็นวิวขนาดนี้มาจะที่ไหน
เนาะ อ้าว อ้าวมันไม่เห็นอ่ะมันไม่เห็นกล้องมันไม่
คือมันจะสะท้อนแสงเนาะ
ใช่มันสะท้อนแสง
อ๋อเสียดายเด้
กล้องหนูไม่ได้ ต้องถ่ายกล้องหน้าโอ้วิวน่าจะ
นี่ไงนี่วิวนี่สวยเลย
โอ้ยกล้องไอใดวะ กล้องหนูไม่ได้อ่ะไม่ได้
ก็ไปชิดๆเลย โอ้ย
ซึ่งพี่ๆ FC เพื่อนเพื่อนบอกว่าคอมเมนต์ในคลิปหนูอะที่หนูบอกว่าไปไอคอนครั้งแรกอะเพราะไม่ไปเสื้อหนูว่าบ่เสื้อเราว่าหนูไปไอคอนครั้งแรกอยู่ไทยแต่สิเขา6 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูบอกว่าไปครั้งแรกจริงๆแต่ซึ่งครั้งก่อนอะหนูจำได้ว่าครั้งแรกๆอะที่หนูไปนะ เออ เมื่อ5 ปีที่แล้วนี่แหละ
ไอคอนนะ
เหมือนใช่ใช่ไปแต่ว่ามากับเจ้านายแต่ซึ่งแบบมาก็เป็นร้านอาหารที่เราเข้าไปแล้วมันจะเป็นปูร้านอาหารอะไรปูใหญ่ๆนั่นน่ะไม่แน่ใจคือกัน นั่นแหละก็เลยไม่ได้เดินก็เลยบนนับบอกเคยมา <laughs> ซึ่งไม่มีใครเชื่อหนูก็เลยแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
นี่
ว้า
เห็นไหมเห็นไหมไอคอนสยาม
ว โอ้ โห
ภาพกลางคืนก็จะบงามเท่ากลางเว้นเลยเนาะ
เอา
ก็คือเราจะลงสถานีตรงนี้นะ แล้วก็สิขึ้นไปตรงห้าง ตรง เนี่ยเร็วปะ
ก็เร็วนะเร็วเร็วอยู่อุ้ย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 
คือช่วงทางตรงอ่ะมันจะวิ่งเร็วนะแต่ช่วงทางโค้งก็จะค่อยๆไปเพราะว่าเป็นรถที่
อ๋อ
ไม่มีคนขับอ่ะ
อ่า
นี่คือห้างไอคอนสยาม
ฮะ ว้าวเพิ่งรู้นะว่ามันมีรถไฟฟ้ามาถึงนี่หนูคิดว่ามีแต่เรือโอ้โห
อืม เราต้องมีหลากหลาย
เฮ้ย
คือส่วนตัวพี่ก็อยากให้น้องได้เห็นได้สัมผัสนะ
อ่ะอุ้ย
อุ้ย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 
<laughs> กลัวความสูง <laughs> กลัวความสูง
ลงสูง
ไป
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไป
อันนี้ก็ถึงแล้วนะ
เอ้ย ต้องรีบไหม
เป็นไงสวยไหม
ต้องรีบไหม ไป
เอ้ยเราต้องไปดูฝั่งนู้นก่อนเราจะเห็น
เหรอคะ
ให้หาพี่หาตั๋วพี่ก่อนนะ
หมดหายอดไม่ได้ออก
ตั๋วหายไหมเนี่ย ไม่หายไม่หาย
เฮ้ยไป
มา
ว้าว
ตรงนี้ก็เรียกว่าจะมีนักช่างภาพมาอย่างนี้หรอกคือตรงนี้อาจจะเป็นเฟสสองนะ
อุ้ยสวย
เฟสสองที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่ก่อนที่จะมีฝั่งเนี้ยฝั่งนู้นก็จะเป็นไอคอนสยาม
อ๋อเหรอคะ
ที่มีท่าน้ำ ตรงนี้จะเป็นสร้างใหม่แล้วก็จะมีห้างสรรพสินค้าจะมีโลตัส
อ๋ออุ้ยสวยตรุษจีนตรุษจีน
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
อุ้ยอายเสียดายมากเลยอ่ะคือหนูอ่ะคือหนูน่ะ
นะ
ตอนแรกอะใส่เอาชุดแดงใส่ในกระเป๋าแล้วเพราะว่าจะมาแต่งตรุษจีน
แล้ว
แต่หนูกระเป๋าหนูมันเต็มก็เลยไม่ได้เอามาเสียดายมากเลยอ่ะ เอ้ยเฮ้ยตรงนี้ ว้าวเอ้ยสวยมากเลยอ่ะ เอ้ย <laughs> ว้า
เป็นไหนงามบองามบอ
งามจ้าน้องเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นถนนเจริญนครสมกับคำว่าเจริญดีแน่นอน
โอ้ย ว้าว อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ฝั่งไหนล่ะ ก็จะเป็นทางเข้าไปในห้างไอคอนสยามก็จะมีฝั่งซ้ายก็จะเป็นทางลงไปลานจอดรถใต้ดินมอเตอร์ไซค์นะแล้วก็จะรถส่วนตัวฝั่งนู้นก็จะเป็นรถที่สวนทางออกมา
ถ้า อ๋อ แล้ว
เชื่อมต่อกับถนนเจริญนคร
อ๋อค่ะ
มุ่งหน้าไปนู่นเลยคลองสาน
แล้วนู่นเหรอคะที่มันเป็น
กำแพงใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็จะเป็นการก็เป็นกำแพงของห้างไงก็จะเป็นการแสดงเขียนเรื่องราวศิลปะเล่าเรื่องราวของ สถานที่ใน ย่านนี้
อ๋อ
ไปเดี๋ยวเราเดินไปข้างในกัน
ไป
ไฮไลท์ของเราคือเราจะไปดูน้ำพุนะ เราจะไปดูน้ำพุด้านล่างก่อนนี่มาตรงนี้ก่อนให้น้องแตงอ่อนมาไลฟ์ซีให้พี่หน่อย
ว้าว
น้องเด็กอ่อนเก่งนะเดินทางสุดยอดเลย ตกใจเลยเฮ้ยโตมา
<laughs>
เฮ้ย ไม่เหนื่อยบ้างเลยเหรอ ตกใจเลย
หนูมาตั้งแต่เช้า
เออไม่ตกใจเลยเหรอ
<laughs> ตอนนี้เวลาจะ
จะทุ่มแล้ว
ทุ่มแล้ว
นี่ไงน้องแตงอ่อนนี่คือการตกแต่งต้อนรับวันตรุษจีนนะครับ
<laughs> ว้าว ว่าแต่ตรุษจีนนี่หมายถึงแบบปีใหม่เหรอปีใหม่ของจีนงี้เหรอ
ก็น่าจะเป็นปีใหม่ของคนไทยเชื้อสายจีนหรือว่าคน
อ๋อ
เชื้อสายจีนนะ นี่คือหน้าห้างนะที่เชื่อมต่อกับ สถานีรถไฟสีทองสายสีทอง นี่การเดินทางสะดวกสบาย
อ๋อว้าว ถ่ายรูปตรงนี้
แนะนำให้ FC หน่อยว่าการเดินทาง ไม่ใช่มีแค่ทางเรือนะ FC หน่อยมีการเดินทางด้วย BTS หน่อยแล้วก็มาเชื่อมต่อตรงนี้
อ๋อ
นะ FC
นี่สามารถแบบซึ่งหนูก็เพิ่งจะรู้ ที่ไอโบบอกเลยจ้ะมาที่สถานี กรุงธนลงกรุงธนแล้วก็ ไปต่อแล้วก็จะเราจะซื้อตั๋ว สายสีทอง
สายสีทอง ลง
เจริญนครเออลงสถานีเจริญนครใช่นี่เลย
เจริญนครแล้วก็เชื่อมต่อนี่เลยเห็นไหม นี่เลยเจริญนคร
ว้าว
เอา ตอนนี้เราพร้อมหรือยังเราจะไปห้างเลยนะ
ไปแล้วพร้อมแล้วค่ะ
เอาไลฟ์ FC หายเนี่ย ลาเนี่ยพอแล้วจะไปทำธุรกิจชมกันคลิปหน้า
โอเค โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พวกเราสองคนด้วยนะคะ นี่จ้านี่ก็ เดี๋ยวไว้ติดตามคลิปหน้านะคะ ว่าพวกหนูจะไปดูน้ำพุกันค่ะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญก็คือสนับสนุนไอโบด้วยกันไม่กดข้ามโฆษณาค่ะ
ครับ
<laughs> สบายดีทุกคน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
และที่สำคัญฝากติดตามช่องหนูด้วยนะคะ แตงอ่อนสาวลาวค่ะ
โอเคครับ
บ๊ายบายค่ะ อู้
BTS มา